สวัสดีครับผมก็สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับก็แดดร่มลมตกนะครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 ธันวาคมนะครับผมพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศทางระยองของเรานะครับผมตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศแจ่มใสนะครับผมวันนี้นะครับก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมหลายๆท่านก็คงจะฉลองกันอยู่นะครับผมกับ Family หรือว่ากับครอบครัวนะครับผม นี่นะครับวันนี้ก็มานี่นะครับผมพามาชมบอนสีสวยๆเช่นเคยนะครับผมเรามาอัปเดตบอนสีกันนะครับผมว่าบอนสีต้นไหนเอ่ยจะสวยข้ามปีใหม่ในวันนี้นะครับผมแล้วก็มาแบ่งปันบอนสีเล็กๆน้อยๆกันนะครับผมใครที่ยังไม่มีบอนสีสวยๆเทพๆได้เลยนะครับผมที่จะนำเข้าในปีใหม่นะครับผมว่าจะมีต้นไหนบ้างนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเรามาชมกันเลยนะครับผมหลวงตาเมืองต้นนี้สวยงามมากนะครับผมน้องก็กำลังแทงหลอดมาใหม่นะครับผมนี่นะครับรู้สึกว่าหลอดนี้จะป้ายทั้งใบเลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมหลังจากที่น้องทิ้งป้ายใบโอรสไปนะครับผมนี่นะครับผมใบเลี้ยงของน้องเขานะครับแล้วก็ใบใหม่น่าจะออกมาเป็นโอรสอีกนะครับผมสวยงามมากครับผมแบบนี้ก็พอที่จะชื่นใจหน่อยนะครับผมสำหรับบอนสีที่มีชื่อว่าหลวงตาเมืองนะครับผมหลวงตาเมืองเป็นบอนสีที่ติดอันดับนะครับผม1ใน10นะครับผมที่ราคาน้องไม่ร่วงนะครับผมหลวงตาเมืองเป็นบอนสีที่ทำยากเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ทำจำนวนยากมากป้ายสียากมากนะครับผมใครที่มีอยู่แล้วหรือว่าต้นบอนสีที่เขามีความป้ายอยู่แล้วนะครับผมก็ดูแลให้ดีนะครับผมเพราะว่าหลวงตาเมืองเป็น บอนสีที่ติดอันดับ1ใน10ที่ทำยากมากนะครับผมแล้วก็ป้ายยากด่างยากนะครับผมถ้าใครมีแล้วนะครับผมราคาน้องไม่ร่วงแน่นอนนะครับผมโอเคครับนี่ก็จะเป็นหลวงตาเมืองเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับผมต้นนี้ก็ติดจองแล้วนะครับอัปเดตให้ ลูกค้าชมนะครับผมนี่นะครับหลวงตาเมืองนะครับผมแล้วก็ต้นนี้เป็นโวเคโนนะครับผมอัปเดตให้ชมอีกต้นหนึ่งนะครับผมต้นนี้ก็ติดจองนะครับแล้วก็มีพระธาตุพนมนะครับผมต้นนี้ก็ติดจองนะครับ ต้นนี้ก็เป็น New Wave นะครับผมต้นใหม่ล่าสุดนะครับผมบอนสี New Wave นะครับผมเป็นบอนสีที่มีโทนสีเหลืองแดงสวยงามมากๆเลยนะครับผมต้นนี้ก็ปล่อยอยู่ที่350 บาทนะครับผมใครสนใจนะครับผมนี่นะครับสำหรับ New Wave นะครับผมแล้วก็มีต้นนี้นะครับผมก็350 บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับโทนสีนี้นะครับเป็นบอนสีที่มีชื่อเป็นภาษาฝรั่งนะครับผม New Wave นะครับผมโอเคครับนี่ก็จะเป็น Volcano นะครับผมต้นนี้ก็เปิดอยู่นะครับผมที่ 3,350 บาทนะครับผมสวยๆจึงๆแบบนี้เลยนะครับล็อตใหม่ล่าสุดน้องก็มีความป้ายแดงนะครับผมสวยงามมากครับผมแต่ละใบน้องสวยจริงๆครับนี่นะครับผมสวยงามมากครับผม 3,350 บาทนะครับผมใครยังไม่มีในสวนนะครับ มาชมต้นถัดไปต้นนี้ก็จะเป็นมะนีล้อมเพชรนะครับผมมะนีล้อมเพชรต้นนี้ก็เปิดอยู่นะครับผมที่ 2,250 บาทนะครับผมสวยงามแบบหยดย้อยเลยนะครับผมต้นนี้นะครับผมใบใหม่ล่าสุดขอบทองโอ้สวยงามจริงๆครับผมนี่นะครับ 2,250 บาทนะครับผมใครยังไม่มีในสวนนะครับ เรามาชมราคาเบาๆกันบ้างนะครับผมต้นนี้ก็จะเป็นศิลานักปราชญ์นะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมนี่นะครับน้องป้ายประมาณนี้นะครับผมน้องมีความป้ายสีชมพูนะครับใครชอบสายหวานนะครับผมตัวนี้ก็แบ่งปันอยู่ที่นะครับผม450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับแล้วก็มีสาวนครชัยศรีนะครับผมนี่นะครับผมแม่พันธุ์น้องสวยงามมากนะครับผมสาวนครชัยศรีต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่650 บาทนะครับผมสาวนครชัยศรีนะครับผม650 บาทนะครับโอเคครับไปชมต้นถัดไปนะครับนี่ก็เป็นสาวนครชัยศรีเหมือนกันเนาะแต่ว่าน้องป้ายประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่าน้องจะป้ายสวยนะครับผมสวยมากนะครับผมแล้วก็น้องก็กำลังจะแทงหลอดมาใหม่นะครับต้นนี้ก็เปิดอยู่ที่นะครับผม450 บาทนะครับผมนี่นะครับสาวนครชัยศรีนะครับโอเคครับไปชมราคาเบาๆกันบ้างครับผมสำหรับเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมแต่ก่อนน้องก็ราคาแรงมากนะครับผม 7-8 หมื่นนะครับตอนนี้นะครับผมราคาจับต้องได้แล้วนะครับผมน้องป้ายเหลืองสวยงามมากครับผมตอนนี้ก็เปิดอยู่ที่นะครับผม280 บาทนะครับ280 บาทเท่านั้นเองนะครับผมใครสนใจก็อย่าลืมทักมานะครับผมส่งบอนสีก็วันที่ 4 มกราคมนะครับผมก็หลังจากที่ เทศกาลปีใหม่จบลงนะครับผมก็จะได้ส่งบอนสีกันนะครับแล้วก็มีต้นนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดเหมือนกันนะครับผมด่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมน้องโตขึ้นแล้วนะครับผมน้องโตมากแล้วนะครับต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่ที่350 บาทนะครับผมไซส์สวยๆโตๆแบบนี้มีใครสนใจนำเข้าสวนไหมครับผมสวยงามนะครับใครยังไม่มีเนาะนะครับผม350 บาทนะครับผมก็โทรติดต่อได้นะครับผมโทรสอบถามได้ที่ 0948709730 นะครับผมใครสนใจเนาะนะครับโอเคครับผมไปชมต้นถัดไปนะครับผมต้นนี้ก็จะเป็นนี่นะครับผมศิลานักปราชญ์นะครับผมนี่นะครับน้องด่างสวยนะครับผมด่างชมพูสวยงามมากครับผมนี่นะครับต้นนี้น้องโตไวมากครับผมเห็นไหมครับโอ้โหไม้แยกหน่อนี่โตไวนะครับผมใครชอบสายหวานนะครับผมสีชมพูแบบนี้นะครับแล้วก็มีความป้ายประมาณนี้นะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่350 บาทนะครับผม350 บาทเป็นไม้แยกหน่อนะครับศิลานักปราชญ์นะครับผมใบล่าสุดน้องมีความป้ายนะครับผมเห็นไหมครับสวยงามนะครับผมนี่นะครับ350 บาทเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับเราไปชมฝั่งโน้นกันนะครับผมราคาเบาๆกันบ้างนะครับผมโอ้ก็มีพรหมพิมานนะครับผมพรหมพิมานก็มีนี่นะครับผมพรหมพิมานต้นยังเล็กอยู่เนาะนะครับผม นี่ก็จะปล่อยราคาอยู่ที่ ต้นนี้ก็ปล่อยราคาอยู่ที่150 บาทนะครับผมนี่นะครับสำหรับพรหมพิมานต้นนี้นะครับ แล้วก็ ไปชมฝั่งนี้กันนะครับผมว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับผมก็นี่นะครับผมฝั่งนี้ก็จะมีนี่นะครับผมศิลานักปราชญ์นะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่250 บาทนะครับผมศิลานักปราชญ์แยกเขี้ยวนะครับผมฝั่งนี้นะครับส่วนมากแล้วก็ศิลานักปราชญ์นะครับผมสายหวานนะครับใครสนใจนะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่250 บาทเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่นะครับผมบอนสีที่มีความสวยงามนะครับผมศิลาหุ้มทองนี่นะครับผมใบใหม่ล่าสุดน้องก็สวยนะครับผม150 บาทครับ นี่ก็จะเป็น150 บาทเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ ทับ2นะครับผมทับ3 150นะครับผมนี่นะครับ อ่ะมาจัดโปรกันหน่อยเร็วนะครับผมจัดโปรกันหน่อยเร็วนะครับผม นี่นะครับศิลาหุ้มทองแล้วก็ชายชนนะครับผมแล้วก็พรเจ้าสัวนะครับผมนพเก้านะครับผมนี่นะครับต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้4ต้นนี้นะครับผม4กระถางนี้นะครับผมเอาไปเลยครับผม450 บาทนะครับผมเอาไปเลยครับผม450 บาทนะครับผม4กระถาง450 บาทนะครับผมใครสนใจทักแชทมาได้เลยนะครับผมใครสนใจก็โทรมาสอบถามราคาได้เลยนะครับผมนี่นะครับ4กระถางนี้นะครับผมก็มีชายชนแล้วก็ศิลาหุ้มทองนะครับแล้วก็มีนพเก้านะครับผมแล้วก็มีพรเจ้าสัวนะครับผม4ต้นนี้นะครับผมเอาไปเลยครับผม450 บาทนะครับผมสำหรับโปรปีใหม่นะครับผมนี่นะครับที่สวนทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับเอาไปเลยครับผมโปรปีใหม่นะครับผม4กระถาง450 บาทนะครับผมหรือว่านี่นะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับโปรอีกโปรหนึ่งนะครับผมก็มีนี่นะครับผมแล้วก็ศิลานักปราชญ์นะครับผมแล้วก็มี ศิลาหุ้มทองนะครับผมแล้วก็มีพรเจ้าสัวนะครับผมพรเจ้าสัวนะครับนี่นะครับ ก็มีพรเจ้าสัวนะครับผม โปรนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดสวยๆเลยครับผมโปรปีใหม่นะครับผมมี2ชุดด้วยกันนะครับโปรปีใหม่นะครับผมก็มีนี่นะครับ ศิลานักปราชญ์นะครับผมแล้วก็ศิลาหุ้มทองนะครับผมแล้วก็มีพรเจ้าสัวนะครับแล้วก็มีเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมโปรปีใหม่ครับผม550 บาทนะครับผม4ต้นนี้550 บาทนะครับนี่นะครับผมใครสนใจนะครับโปรปีใหม่นะครับผม มีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมมีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมสำหรับโปรปีใหม่นะครับผมโทรมาได้เลยนะครับผมที่ 0948709730 นะครับผมก็มี2โปรนะครับผมโปรแรกนะครับผมก็มีศิลาหุ้มทองนะครับแล้วก็ชายชนนะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับผมพรเจ้าสัวนะครับผมแล้วก็มีนพเก้านะครับผมนพเก้าสวยๆเลยครับผมนี่นะครับ โปรนี้เปิดอยู่ที่450 บาทนะครับผมโปรนี้เปิดอยู่ที่450นะครับแล้วก็มีโปรนี้นะครับผมก็มี เมืองเกาะเกร็ดนะครับผมแล้วก็มีศิลานักปราชญ์นะครับผมแล้วก็มีศิลาหุ้มทองแล้วก็มีพรเจ้าสัวนะครับผมโปรนี้เปิดอยู่ที่ 550 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมี2โปรนะครับผมสำหรับต้อนรับปีใหม่นะครับผมเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผมปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำๆรวยๆนะครับเฮงๆปังๆปุริเย่นะครับผมทุกคนทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพูดผิดประการใดก็ต้องกลับขอโทษขออภัยนะครับใครสนใจบอนสีก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับผมหรือว่า ID Line ก็เบอร์เดียวกันนะครับผมที่ 0948709730 นะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ